สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามแม่หมอนะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะเพื่อนๆและเพิ่งเข้ามาติดตามแม่หมอกราบสวัสดีนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาทำในหัวข้อเจ้าที่เจ้าทางที่เราอาศัยอยู่ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านที่คอนโดหรือสถานที่ไหนที่เราอยู่อาศัยนะคะ ท่านอยากจะบอกกล่าวอะไรกับเรา ท่านมีพลังงานแบบไหน จะให้เราทำอะไรยังไงแบบไหนถึงจะมีโชคมีลาภมาค่ะ แม่หมอขอดูพลังงานเจ้าที่ที่คุณอาศัยอยู่ก่อนนะคะ ไม่ระบุนะคะว่าเป็นที่ไหนที่ที่คุณอาศัยอยู่นะคะ มาค่ะ พลังงานเจ้าที่เจ้าทาง ที่คุณอาศัยอยู่นะคะ ท่านมี พลังงานแบบไหน ท่านเป็นใครนะคะเพื่อนๆ โอ้ ธนูพลังงานสาม พร้อมพุ่งชน โชคชะตา สภา ความสงบ ความเป็นธรรม นักรบนำแสง เป็นทั้งเจ้าที่ท่านหญิงท่านชาย เป็นทั้งสิ่งที่มองไม่เห็นโดยไม่ระบุตัวตน วาสา สาม เส้นขนานสาม สี่ ห้า สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้โห เส้นขนานนั่นก็หมายถึงว่า มีทุกอย่างเลยค่ะ แบบทั้งระบุตัวตนไม่ระบุตัวตนคุณดูนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานที่ท่านไม่ยอมระบุตัวตนนะคะหนึ่งแล้วนะคะ มีอยู่สามพลังงานนะคะ พลังงานที่หนึ่งคือเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงที่มีความเมตตา เป็นเหมือนนางฟ้า เป็นเหมือนอผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรืออาจจะเป็นท่านที่แบบว่าคุณกราบไหว้บูชานะคะ หรือเป็นพลังงานที่ชอบความสงบนะคะ รักการรักคนที่อยู่อาศัยในในในที่ท่านคอยปกปักรักษานะคะ ท่านชอบความสงบ ท่านชอบเอ่อสิ่งที่แบบว่าเป็นสีขาวนะคะเพื่อนๆ แล้วท่านเป็นคนที่แบบว่า สามารถสามารถคุณจะคุณจะสื่อสารได้ด้วย ถ้าคุณอาศัยอันนี้มีอยู่สามเคสแม่หมอขอขอพูดเคสที่หนึ่งก่อนนะคะเจ้าที่ตรงนี้นะคะเจ้าที่ตรงนี้จะเป็น เหมือนนางฟ้าหรือแล้วแต่ว่าคุณอยู่ในศาสนาอะไรคุณนับถืออะไรอย่างนี้นะคะแต่เจ้าที่ตรงนี้ คุณจะสามารถสื่อสารได้จาก ถ้ามีสัตว์เล็กๆเข้ามาหาคุณอย่างเช่นนกอย่างนี้นะคะที่เป็นสัตว์ปีกอย่างนี้นะคะนั่นแหละค่ะท่านจะสามารถสื่อสารกับคุณนะคะท่านชอบความสงบนะคะเพื่อนๆสิ่งที่ท่านท่านชอบเลยเนี่ยคือความสงบนี่คือพลังงาน เจ้าที่อีกอีกอีกกรณีหนึ่ง เป็นพลังงานของผู้ชายนะคะเพื่อนๆเป็นนักรบหรือเป็นผู้ชายที่ท่านนะคะมีความเมตตามากๆแต่เต็มไปด้วยพลังอำนาจที่แบบว่าท่านไม่ชอบการที่แบบว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ ทำไม่ถูกต้องเนี่ยคุณจะทำมาหากินไม่ขึ้นเลยค่ะท่านชอบความถูกต้องนะคะเน้นความถูกต้องเลยนะคะเพราะว่าพลังงานสาม สาม สองเป็นห้านะก็คือพลังงานที่ ที่เข้มแข็งแล้วที่แบบว่าถ้าคุณขออะไรท่านเนี่ยนะคะท่านจะช่วยเลยแต่ท่านเป็นคนที่รักษาคำพูดทำอะไรเราต้องพูดสิ่งนั้นเหมือนคล้ายๆนักรบนะคะเป็นเหมือนนักรบเป็นเป็นเหมือนนักที่แบบว่าชอบแสวงหาสิ่งที่ดีๆนะคะยิ่งคุณทำดียิ่งคุณประกอบอาชีพดียิ่งคุณปฏิบัติในสิ่งที่ดีๆนะคะคุณจะเจริญมากนะคะเจ้าที่ตรงนี้นะคะท่านเป็นผู้ชายนะคะเป็นผู้ชายจะวัยกลางคนหรือไม่วัยกลางคนเน้นว่าเป็นผู้ชายค่ะนี่คือกรณีที่สองกรณีที่สามนะคะเจ้าที่ที่คุณอาศัยอยู่นะคะเพื่อนๆท่านไม่ระบุตัวตนนะคะท่านไม่ระบุตัวตนแต่ท่านจะชอบในสิ่งที่ อันนี้เป็นเส้นขนานเส้นขนานนั่นหมายถึงว่าสิ่งไหนที่คุณทำนะคะสิ่งไหนที่คุณทำสิ่งไหนที่คุณขอนะคะท่านจะมาในรูปแบบว่า เป็นเป็นสิ่งที่มาในความฝันของคุณนะคะท่านจะสื่อสารคุณจากในความฝันนะคะ ท่านจะปรากฏตัวให้คุณเห็นจากในความฝันสิ่งนี้คุณจะสามารถสื่อสารท่านได้ในความฝันสิ่งที่สิ่งที่ท่านนะคะ สี่ห้าหกเจ็ดโอ้โหอันนี้ก็สุดยอดอันนี้คือตัวตนของท่านนะคะท่านไม่ระบุหรอกค่ะว่าท่านเป็นใครแต่ท่านจะมาในหลายๆรูปแบบลักษณะนะคะท่านชอบเอ่อคนที่แบบว่า อารมณ์ไม่ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ คุณต้องหนักแน่นนะคะถ้าคุณอยู่จุดนี้นะคะถ้าสถานที่คุณอยู่นะคะเพราะว่าท่านสามารถไปไหนมาไหนโดยที่ไม่ไม่ ท่านไม่ได้อยู่ที่นู่นตลอดเวลานะคะสถานที่อันที่สามนะคะคือท่านไม่ได้ประจำอยู่ที่นั่นตลอดเวลาแต่ท่านจะไปไปมามาคืออ่า ในยามใดที่คุณนะคะในยามใดที่คุณมีปัญหาหรือคุณวิงวอนขอ หรือบางช่วงที่คุณรู้สึกว่าคุณจะเคาะไม่ดีอะไรไม่ดีคุณบอกกล่าวท่าน หรือคุณขอให้ท่านมาช่วย ให้โชคลาภหรือมาช่วยให้คุณทำมาค้าขายหรืออะไรขึ้นสักอย่างท่านจะมานะคะ อันนี้คือคุณต้องขอนะคะ ท่านถึงจะมาถ้าคุณไม่ขอไม่บอกกล่าว ท่านจะไม่ได้ประจำอยู่ที่นั่นนะคะ จะไม่เหมือนสองพลังงานเมื่อกี้นะคะสองพลังงานเมื่อกี้นั่นคือท่านประจำตรงนั้นเลยนะคะ แต่พลังงานที่สามนี่คือท่านจะมาเฉพาะเวลาที่คุณขอนะคะ เพราะท่านจะไม่ประจำอยู่จุดนั้นนะคะ เพื่อนๆนี่แหละค่ะ แล้วแม่หมอจะขอขยายพลังงานที่หนึ่งเลยนะคะ เจ้าที่นะคะ พลังงานที่หนึ่งที่เป็นเจ้าที่ผู้หญิงนะคะ ท่านอยากจะสื่อสารบอกอะไรกับคุณนะคะ เพื่อนๆ พลังงานที่หนึ่ง พลังงานที่สองนะคะ ไม่มีหัวข้อนะคะเพื่อนๆ แม่หมอมีสามกรณีนะคะที่ขึ้นมานะ เจ้าที่เจ้าทางที่คุณอาศัยอยู่นะคะ The Moon พลังงานที่หนึ่ง พลังงานที่หนึ่งนะคะ ท่านอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับคุณ ท่านบอกว่านี่คือพลังงานที่หนึ่งนะคะ ท่านบอกว่าแม่หมอต้องปิดตัวนี้ ท่านบอกว่าสิ่งที่คุณขอ สิ่งที่คุณขอน่ะ ขอเรื่องโชคลาภการเงินธุรกิจทุกอย่างนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภ ขอเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ท่านรับรู้นะคะ ท่านรับรู้สิ่งที่คุณขอ แล้วสิ่งที่คุณขอจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะว่าคุณยังมีบุญกรรมกับท่านไม่สัมพันธ์กัน นั่นหมายถึงว่าสิ่งที่คุณขอไปที่ยังไม่เกิดผล เพราะว่าคุณยังทำคุณยังมีบุญบารมียังไม่มากพอ คุณต้องปฏิบัติจุดนี้นะคะ ให้เพราะมันติดค้ามานะคะ ให้คุณนะคะ สร้างแต้มบุญของคุณนะคะ ให้เหนือเหนือบาปของคุณ ไม่ใช่บาปขอโทษค่ะ ให้เหนือเวรกรรมของคุณนะคะ เอาง่ายๆแม่หมอจะเปรียบเทียบง่ายๆก็คือให้คุณนะคะ สร้างพลังงานบวก เอาอย่างนี้แล้วกันนะคะ ให้สร้างพลังงานบวก เหนือพลังงานลบของคุณแล้ววันนั้นคุณจะจูนกับท่านติด ท่านชอบคนฝึกสมาธินะคะ ท่านชอบคนฝึกสมาธิที่ฝึกจิตให้นิ่งค่ะ ยิ่งคุณนุ่งขาวห่มขาวอยู่ในบ้านนะคะ ท่านจะนำโชคดีมาให้คุณเลยค่ะ ถึงขนาดเป็นมหาเศรษฐีเลยนะคะ จับทำอะไรจะมีแต่เงินทองเข้ามานะคะ แต่ตอนนี้สิ่งที่คุณขอนะคะ คือมารออยู่หน้าบ้านคุณแล้วนะคะ แต่ติดตรงค้ามานะคะ ติดตรงเวรกรรมของคุณนะคะ ท่านก็เลยยังมอบจุดนี้ให้คุณไม่ได้นะคะคุณต้องไปเคลียร์พลังงานด้านลบๆหรือเวรกรรมของคุณ คุณต้องสร้างบุญกุศลแต้มบุญคุณให้เหนือเวรกรรมนะคะ แล้วสิ่งนี้จะจูนกับท่านจะจะจะจูนกับท่านติดแล้วท่านจะมอบโชคลาภให้คุณนะคะ นี่คือพลังงานที่หนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆท่านสื่อสารมาบอกคุณนะคะ ท่านอยากให้คุณฝึกสมาธิค่ะ ให้คุณฝึกจิต ให้คุณฝึกสมาธิแล้วคุณจะจูนกับท่านติดค่ะ ไม่ใช่แค่ให้คุณเปิดเพลงฟัง เปิดธรรมะฟังนะคะ แล้วสวดมนต์กรวดน้ำอันนั้นไม่ใช่นะคะ อันนี้คือคุณต้องฝึกมาจากข้างในของคุณค่ะ คุณต้องปฏิบัติค่ะ ถ้าคุณอยากได้จุดนี้เพราะว่าเวรกรรมของคุณนะคะ เกี่ยวกับโชคชะตาไม่ใช่เกี่ยวกับปัจจุบันแต่เกี่ยวกับอดีตของคุณเช่น อดีตชาติของคุณถ้าคุณเชื่อเรื่องแบบนี้ อดีตชาติของคุณคุณมีเวรกรรมบางอย่างที่ติดท่านนะคะ ที่ติดกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันค่ะ คุณต้องสร้างบุญบารมีแล้วส่งไปให้ท่าน แล้วคุณจะจูนพลังงานนั้นติดนะคะ เจ้าที่เจ้าทางของคุณท่านชอบคนปฏิบัตินะคะ ยิ่งคุณปฏิบัติในศีลข้อข้อห้าแล้วนุ่งขาวห่มขาวนะคะ เพื่อนๆ สิ่งที่คุณขอจะประสบผลสำเร็จค่ะ คือมารออยู่หน้าบ้านแล้วแต่มาโดนขั้นเพราะขามา คุณยังมีขามาอยู่ แล้วขามาตัวนี้แหละที่ทำให้ท่านนะไม่สามารถจูนกับคุณได้ คุณก็ไม่สามารถจูนกับท่านได้นะคะ หรือถ้าเป็นพลังงานของเอ่อเอ่อที่ ที่เป็นพลังงานที่สิ่งที่มองไม่เห็นอย่างนี้นะคะ สิ่งเหล่านั้นนะคะเขาก็เป็นโชคชะตาของคุณนะคะ เป็นคนที่รู้จักกันกับคุณนะคะ อาจจะเป็นใครสักคนที่คุณไปกราบไหว้บูชาขอท่าน สิ่งที่คุณขอยังไม่เกิดผล เพราะคุณต้องไปสร้างแต้มบุญให้ตัวเองก่อนนะคะ แต่ถามว่าคุณจะมีโชคลาภไหมมีค่ะ เขามารออยู่แล้วนะคะ เขามารออยู่หน้าบ้านคุณแล้วนะคะ พร้อมที่จะมอบสิ่งนี้ให้คุณนะคะ ท่านอ่ะถือยึถือจุดนี้ถือโชคลาภถือสิ่งที่คุณขอไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน ทุกอย่างที่คุณขอเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ คุณจะได้ประสบผลสำเร็จต่อเมื่อคุณไปทำแต้มบุญของคุณก่อนนะคะ ไปเคลียร์คาม่าของคุณก่อนนะคะ นี่คือกองที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่กองที่หนึ่งแม่หมอขอโทษ นี่คือเคล็ดที่หนึ่งนะคะ ที่คุณสัมผัสได้ว่าคุณเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านคุณท่านเป็นใครท่านเป็นเจ้าที่เจ้าทางที่ชอบการปฏิบัติส่วนมากจะเป็น ใจดีมากมีเมตตามากจะเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่ท่านคอยดูแลปกปักรักษาคุณนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นพลังงานที่เย็นแล้วรักความสงบนะคะ คุณจะสัมผัสได้ด้วยการมีนกบินเข้ามา มีสัตว์ปีก สัตว์ปีกทุกชนิดเลยนะคะ เป็นผีเสื้อ เป็นอะไรก็ได้ที่เป็นเกี่ยวกับสัตว์ปีกนะคะ เป็นสัตว์ปีก เป็นกวางอย่างนี้นะคะ คือเป็นสัตว์เล็กๆน้อยๆที่เขาจะบินตัดหน้าคุณบินมาสื่อสารให้คุณรับรู้ว่าสิ่งที่คุณขอสิ่งที่คุณสื่อสารนะคะ ท่านรับรู้ค่ะ คือไปเคลียร์ตัวเองก่อน เคลียร์แต้มบุญ เคลียร์บาปกรรมตัวเองก่อน ให้แต้มบุญเหนือบาปกรรม แล้วสิ่งที่ขอจะเป็นดังฝันนะคะ เพื่อนๆอู้พลังงานนี้นะคะ นี่คือพลังงานที่หนึ่งแล้วนะคะ พลังงานที่สองนะคะ ทีนี้คือ เจ้าที่เจ้าทางที่คุณอาศัยอยู่เป็นท่านชายนะคะ ท่านชายท่านนี้ท่านเป็นคนที่ว้าวเป็นนักรบเป็นเป็นนักที่แบบว่าชอบสัจจะพูดแล้วต้องมีสัจจะพูดแล้วต้องเป็นคนที่กระทำแล้วท่านเป็นคนที่ไม่ชอบใครที่แบบเหลาะแหละนะคะ ท่านชอบคนที่มีความมั่นคงคือท่านแบบว่า กล้าหาญมากนะคะโอ้โห พลังงาน แม่เจ้า นี่คือพลังงานอีกเคสหนึ่งนะคะเคสที่เป็นท่านชายที่เป็นเจ้าที่นะคะอาอาจจะเป็นหมายเลขสามสองเป็นห้าเป็น บ้านเลขที่หรือสถานที่ที่คุณเกี่ยวอาจจะเกี่ยวกับเลขสองเลขสามหรืออาจจะเกี่ยวกับเลขห้านะคะอาจจะเกี่ยวกับเลขเจ็ดเลขแปดนะคะ อาจจะเกี่ยวกับเลขสี่ด้วยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเลขหกก็ได้ค่ะท่านนะคะสื่อสารมาบอกนะคะพลังงานที่ท่านอยู่นะคะที่คุณอยู่นะคะนี่คือพลังงานเคสที่สองที่เจ้าที่เจ้าทางที่คุณอาศัยอยู่นะคะเพื่อนๆคือพลังงานแบบว่าท่านสื่อสารมาบอกว่าท่านนะเป็นคนที่แบบว่ารักคนในครอบครัวนะคะท่านเป็นคนที่ ถือศีลหนักมากค่ะถือศีลหนักมากท่านชอบบุคคลที่ถือศีลที่แบบว่าปฏิบัติจริงๆรักษาสัจจะค่ะแล้วท่านเป็น เจ้าที่ที่มีความเมตตามากแล้วก็เป็นเจ้าที่ที่มีอำนาจมากเป็นเจ้าที่ที่รุนแรงพลังงานรุนแรงมากค่ะส่วนมากท่านจะชอบนะคะท่านจะชอบช่วยเหลือบุคคลที่รักครอบครัวค่ะท่านจะช่วยเหลือด้านความรักค่ะด้านความรักโดยตรงเลยค่ะเจ้าที่ที่คุณอยู่ถ้าคุณมีคนรักคุณซื่อสัตย์กับคนรักของคุณแล้วคุณทำมาหากินด้วยกันคุณจะรุ่งมากค่ะเพื่อนๆคุณจะประสบผลสำเร็จมากท่านเป็นคนที่รักครอบครัวมากเจ้าที่ที่คุณอาศัยอยู่นะคะท่านไม่ชอบการที่แบบว่าถ้าคุณทำผิดศีลจุดนี้นะท่านจะไม่หนุนคุณเลยนะคะคุณจะไม่ประสบผลสำเร็จคุณไปสังเกตตัวเองนะคะถ้าคุณไม่มีคู่คุณขอเจ้าที่คุณคุณจะเจอคู่ของคุณเลยนะคะท่านจะท่านจะดึงดูดสิ่งนี้มาให้คุณแต่สิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณมาก็คือการที่คุณนะคะเวลาคุณ นอนนะคะหรือคุณอยู่ห้องของคุณนะคะคุณมักจะหันหัวไปทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมหันเท้าไปทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหมอันนี้แม่หมอไม่รู้นะคะอาจจะนอนตรงหน้าต่างแล้วก็เอาขาชี้ไปหรืออะไรอย่างนี้หรือที่นอนของคุณนะคะที่นอนของคุณนะคะคุณอาจจะเอาขาไปโดน ตรงที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เจ้าที่เจ้าทางท่านอยู่นะคะตรงประตูนะคะแม่หมอไม่รู้ว่าเจ้าที่ที่คุณอาศัยอยู่นะคะคุณจะตั้งศาลหรืออะไรยังไงแบบไหนให้ไปสังเกตตัวเองนะคะแต่ท่านเป็นพลังงานที่รักความเป็นธรรมนะคะท่านเป็นพลังงานที่ครอบครัวไหนรักครอบครัวนะท่านจะหนุนเลยนะคะคุณจะขออะไรท่านก็ขอได้ค่ะท่านเป็นพลังงานที่มีความเมตตาค่ะมีความเมตตาแล้วสิ่งนี้จะสัมผัสได้จากผีเสื้อจาก ลมค่ะ เวลามีลมหรือมีอะไรมาอย่างนี้นะคะ คุณจะสัมผัสได้จากเวลาคุณสัมผัสได้ขนคุณจะลุกนะคะ ท่านพยายามที่จะสื่อสารเมื่อไหร่ที่คุณทำอะไรที่ไม่ดีหรือมีสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิต ท่านจะสามารถสื่อสารกับคุณด้วยอารมณ์ค่ะ เช่น วันนี้อยู่ๆคุณก็เหมือนมีรู้สึกมีอะไรบางอย่างมามากระซิบหรือมาบอกคุณ ขนคุณจะลุกหรือว่ามีผีเสื้อหรือว่ามีมีอะไรที่เงาดำๆหรือมีอะไรที่นั่นคือท่านพยายามสื่อสารนะคะเพื่อนๆ แล้วท่านเป็น ท่านเป็นคนที่แบบว่าเจ้าที่ที่คุณอยู่นะคะ ท่านเป็นคล้ายๆผู้นำแสงนะคะ เพื่อนๆ ถ้าคุณปฏิบัตินะคะ เจ้าที่ที่คุณอยู่ท่านบอกว่าท่านต้องการแสงเทียนนะคะ ไม่มีไฟให้ท่านเลยค่ะ ท่านต้องการแสงเทียน แสงเทียนนะคะ ไม่รู้ว่าบ้านคุณมีศาลหรือมีอะไรหรือคอนโดคุณมีศาลหรืออะไรไหม ท่านอยู่ในความมืดอยู่นะคะ ท่านต้องการแสงสว่างก็คือให้คุณจุดเทียนให้ท่านนะคะ จุดเทียนแล้วก็ให้น้ำท่านด้วยนะคะ คุณไม่มีเทียนไม่มีน้ำให้ท่านเลยนะคะกรุณาให้เทียนแล้วก็ให้น้ำกับท่านด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะหนุนให้คุณพลังงานความรักความ ความสมบูรณ์ในครอบครัวของคุณเกิดขึ้นนะคะ คุณขาดการให้เทียนแล้วก็น้ำกับท่านนะคะ กรุณาให้เทียนกับน้ำกับท่านด้วย เพราะว่าถ้าคุณให้แม่หมอคิดว่าคุณจะให้เฉพาะพระนะคะ แต่เจ้าที่เจ้าทางของคุณที่บ้านคุณไม่ได้ให้ท่านนะคะ อันนี้ท่านขอมาระบุมาเลย เพราะว่าท่านต้องการที่จะสื่อสารกับคุณนะคะ แล้วสิ่งที่คุณขอทุกอย่างที่คุณติดขัดนะคะ จะเป็นแสงนำทางให้คุณจะจะเป็นสายน้ำที่ทำให้คุณนะคะ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขจับทำอะไรก็สมบูรณ์นะคะ ทุกอย่างคุณจะสามารถเชื่อมโยงกับท่านได้นะคะ ด้วยการที่คุณต้องจุดเทียนแล้วก็ให้น้ำกับท่านด้วยนะคะ ตั้งให้ท่านเลยนะคะ แม่หมอไม่รู้ว่าเป็นคอนโดหรือเป็นบ้านนะคะ สิ่งเหล่านี้อย่าลืมนะคะ ท่านสื่อสารมาค่ะ เพราะท่านอยู่ในความมืด ท่านเป็นผู้นำแสงนะคะ ท่านชอบแสงสว่าง ท่านไม่ชอบความมืดนะคะ คุณต้องจุดเทียนน้ำค่ะ นี่คือพลังงานที่สามนะคะ ที่ท่านสื่อมาบอกคุณนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานที่แบบว่า เข้มแข็งค่ะ ท่านเป็น พลังงานของผู้ชาย ไม่ว่าจะคนมีอายุหรือไม่มีอายุนะคะ เจ้าที่ที่คุณอาศัยอยู่นะคะ แต่ท่านเป็นท่านชายนะคะ เป็นผู้ชายนะคะ แล้วก็ท่านรักแสงสว่างนะคะ ท่านไม่ชอบความมืดนะคะ ถ้าคอนโดที่คุณอยู่มืด คุณต้องไปทำคอนโดคุณให้แสงสว่างนะคะ แล้วคุณจะเกิดโชคลาภขึ้น แล้วถ้าคอนโดที่คุณอยู่นะคะ ขาด เสริมด้วยน้ำก็ได้ค่ะ หาน้ำ ตู้ปลาหรืออะไรอย่างนี้จะดีมากๆค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะ ท่านระบุมาเลย ท่านขอแสงไฟแล้วก็น้ำนะคะ ท่านเพราะว่าสิ่ง ขอโทษค่ะสถานที่ที่คุณอยู่มืดเกินไปค่ะสถานที่ที่คุณอยู่ที่คุณอาศัยอยู่ท่านสื่อมาบอกมืดเกินไปท่านชอบแสงสว่างนะคะเพื่อนๆนี่คือพลังงานของเอ่อเคสที่สองนะคะเคสที่สองคุณไปสังเกตเอานะคะเพื่อนๆคุณไปสังเกตเกตเอานะคะว่าของคุณเป็นพลังงานที่หนึ่งหรือเป็นพลังงานที่สองนี่คือเจ้าที่ที่คุณอาศัยอยู่ท่านอยากสื่อสารมาบอกนะคะเพื่อนๆแล้วแม่หมอพลังงานที่สามนะคะทีนี้ พลังงานที่สามท่านอยากสื่ออะไรมาบอกคุณอีกนะคะโอ้โห พลังงานที่สามไม่ระบุตัวตนนะคะท่านมาแบบไม่ระบุตัวตนนะคะท่านมาแบบ Tower เลยนี่แหละค่ะท่านมาแบบปุ๊บปั๊บท่านจะมาเมื่อตอนที่คุณขอนะคะสถานีจุด จุดนี้คุณต้องดูนะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดอันนี้เป็นพลังงานที่ ไม่ประจำค่ะอันนี้เป็นพลังงานที่ไม่ประจำที่นั่นค่ะแล้วแต่ว่าคุณจะว่ากราบไหว้อะไรเช่นคุณจะนับถืออะไรอันนี้ขึ้นอยู่กับการที่คุณนับถือนะคะแต่เจ้าที่ตรงที่คุณอยู่ เคสที่สามนี่ก็คือเมื่อไหร่ที่คุณขอท่านเมื่อไหร่ที่คุณอยากเจอท่านท่านจะมาให้คุณสัมผัสได้ค่ะท่านจะมาให้คุณสัมผัสด้วยพลังงานที่แปลกประหลาดอาจจะมาในด้านความฝันค่ะเมื่อไหร่ที่คุณฝันเห็นนั่นแหละค่ะนั่นแหละคือตัวท่านค่ะท่านจะมาในในช่วงที่คุณวิงวอนขอมาแบบปุบปับเลยค่ะแล้วมาในรูปร่างที่แบบว่าทั้งสวยงามและไม่สวยงามอาจจะสื่อสารได้ในหลายชนิดเป็นทั้งคุณอาจจะฝันเห็นสัตว์ฝันเห็นทหารฝันเห็นเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าตื่นเต้นหรือเหตุการณ์อะไรที่เป็น สตาร์อย่างนี้นะคะคือนั่นแหละค่ะท่านจะสื่อสารกับคุณนะคะท่านจะบอกระบุไปเลยว่าท่านไม่ได้มีตัวตนนะคะสิ่งนี้คือเป็นแค่เงานะคะเมื่อไหร่ที่คุณขอท่านจะมานะคะสิ่งไหนที่คุณอยากได้ดูสิคะคุณเห็นไหมท่านไม่ระบุนะคะท่านไม่ระบุตัวตนนะคะว่าท่านเป็นใครแต่แม่หมอสัมผัสได้พลังงานนี้เป็นพลังงานธาตุลมนะคะท่านสามารถที่จะ ไปอยู่ที่ไหนก็ได้แล้วแต่ว่าเมื่อไหร่ที่คุณนึกถึงท่านล่ะค่ะท่านก็จะมาค่ะท่านก็จะมาคล้ายๆท่านจะเหนือแบบว่าท่านไม่ใช่ประจำอยู่จุดนั้นนะคะคล้ายๆแบบว่าท่านเป็นเป็นพลังงานที่สามารถดูแลได้ทุกสิ่งทุกอย่างดูแลได้ ทั่วทุกหนทุกแห่งเพราะว่าสถานที่สถานที่นี้แม่หมอคิดว่า คนที่อาศัยอยู่ณจุดนี้อาจจะมี มี บูชาอะไรที่นอกเหนือจากเจ้าที่เจ้าทางนะคะ ท่านก็เลยไม่ประจำอยู่ที่นั่นนะคะเพราะว่าสถานที่ที่คุณอยู่นะคะคุณอาจจะบูชาอย่างเช่นแม่หมอจะยกตัวอย่างคุณอาจจะบูชาพญาครุฑพญานาคหรือนอกเหนือสิ่งสิ่งอื่นใดนะคะท่านก็เลยหายห่วงจุดนี้นะคะท่านก็เลยเป็นแค่แบบว่ามาเยี่ยมเยียนบ้างบางครั้งที่คุณอยากจะขอพรหรือคุณอยากจะขอความช่วยเหลือจากท่านเพราะท่านคิดว่า สิ่งที่คุณมีกราบไหว้บูชาอยู่แล้วนะคะ คอยปกปักรักษาคุณอยู่แล้ว ซึ่งท่านก็ไม่ได้ประจำอยู่ที่นั่น เอาง่ายๆ ท่านไม่ได้จดจดอะไรที่บันทึกว่าท่านต้องเป็นเจ้าที่ตรงนั้นโดยตรงนะคะ ท่าน ท่านจะมาเพราะเวลาที่คุณนึกถึงเท่านั้นนะคะ เจ้าที่ที่คุณอยู่นะคะ เพื่อนๆ แล้วสิ่งที่ท่านอยากบอกออกมานะคะ ท่านนะคะ เป็นคนที่แบบว่า เวลาคุณขอนะคะ เดี๋ยวนะแม่หมอขอดูก่อน ทำไมถึงขึ้น The Tower ขอขยายตรงนี้แป๊บนึง เพราะว่าขึ้น The Star ด้วย แสดงว่าสถานที่ตรงตรงนี้นะคะ ขอขยาย The Tower สิคะ เป็นศาล เป็นศาลขนลุก พลังงานนี้แม่หมอขนลุก Temperance ท่านอยากสื่อสารอะไร พลังงานของท่านนะคะ ท่านอยากให้คุณ balance กับชีวิตนะคะ เพราะสถานที่จุดนี้นะคะ คุณขาดการปฏิบัติ ที่ท่านไม่สามารถที่จะอยู่จุดนี้ได้นะคะ เพื่อนๆ เจ้าที่เจ้าทางพลังงานที่สามนะที่ท่านไม่ประจำอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้ปฏิบัติ ท่านไม่มีพลังบุญมากพอที่จะประจำอยู่จุดนั้นนะจุดนั้น เพราะว่า พลังงานส่วนมาก ที่จะอยู่ณจุดนั้นได้ คุณจะต้องปฏิบัติแล้วบุญกุศลของคุณน่ะไปช่วยเสริมให้ท่านนะคะมีพลังที่เข้มแข็งแล้วระบุตัวตนได้ชัดเจนว่า ท่านเป็นท่านหญิงหรือท่านชาย อันนี้ท่านคล้ายๆแบบว่ายังพึ่งพาอาศัยบุญกุศลจากเราอยู่นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมอันนี้ก็ถ้วย อันนี้ก็ Temperance แล้วก็ขึ้น The Tower แล้วอันนี้ก็ขึ้นเสื้อผ้าขึ้นเอ่อ The Star นั่นหมายถึงว่าท่านยังไม่มีเสบียงจุดนี้ยังจูนกับท่านไม่ได้ค่ะ ท่านเป็นเหมือนแบบว่าคล้ายๆ คุณนึกถึงคุณอยากขออะไรอย่างเงี้ย ท่านจะมาช่วยต่อเมื่อวันนั้นคุณมีพลังบุญเยอะ คุณมีพลังจุดนี้ส่งให้ท่านอย่างเช่น คุณไหว้พระกรวดน้ำนึกถึงท่านอย่างนี้นะคะ ถ้าท่านได้รับจุดนี้เยอะนะคะ คุณก็จะสัมผัสท่านได้ แล้ว